ชีวิตสั้นนัก อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เราอยากชวนกันคุยเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่ง ซึ่งบางครั้งคนเราก็รู้แต่กลับหลงลืมอยู่เสมอ คือเรื่องของชีวิตและเวลา เราทุกคนเกิดมาโดยมีเวลาจำกัด เวลาชีวิตของเราลดลงเรื่อยๆ ไม่มีวันเพิ่มขึ้น ไม่มีใครรู้ได้แน่ชัดว่ามันจะยาวนานแค่ไหน หรือสั้นเพียงใด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำให้ได้มากที่สุดก็คือ การใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้คุ้มค่า และไม่เสียไปกับสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ หรือไม่สำคัญจริงๆ สิ่งหนึ่งที่เสียเวลาไปมากคือการเสียดายอดีต อดีตที่แก้ไม่ได้แล้ว เราย้อนกลับไปแก้ไขมันไม่ได้ ไม่ว่ามันจะดีหรือเลว มันก็เป็นแค่สิ่งที่ผ่านไปแล้ว สิ่งที่เราทำได้คือ เรียนรู้จากมัน และใช้บทเรียนเหล่านั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ความสุขในชีวิตไม่ได้วัดด้วยการมีมากหรือน้อย ไม่ใช่เรื่องของเงินทองหรือสิ่งของเท่านั้น แต่อยู่ที่ว่าเราพอใจในจุดไหนและเมื่อไหร่ คนที่รู้จักพอ รู้จักพอดี จะหาความสุขได้ง่ายกว่าคนที่ไม่เคยหยุดไขว่คว้า ชีวิตยังเต็มไปด้วยการพบ การพราก การจากลา เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นวัฏจักรที่วันหนึ่งจะเวียนมาถึงเราอย่างแน่นอน เราจึงควรฝึกใจให้ยอมรับความจริง ว่าคนที่เรารักอาจจากเราไป หรือเราเองก็ต้องจากไปจากคนที่รักเช่นกัน การยอมรับความไม่เที่ยง เป็นสิ่งที่ช่วยให้ใจเราเบาลง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนเราทุกข์ คือการพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เรามักพยายามบังคับสถานการณ์ บังคับคนอื่น หรือแม้แต่บังคับใจตัวเองในเรื่องที่ไม่เป็นไปตามใจ การปล่อยวาง คือการยอมรับว่า ฉันทำได้แค่ดีที่สุด ที่เหลือไม่ใช่สิ่งที่ฉันควบคุม นั่นเป็นอิสระอย่างหนึ่ง เรายังควรพอใจในสิ่งที่มี อย่าเสียเวลาอิจฉาคนที่ชอบอวด อวดรวย อวดดี อวดเด่น เพราะเขาไม่มีวันหยุดอวด และเราก็ไม่มีวันตามทัน หากมัวแต่เปรียบเทียบ ชีวิตเราก็จะเต็มไปด้วยความอยากไม่มีที่สิ้นสุด อย่าลืมว่าไม่มีใครเก่งทุกเรื่อง และไม่มีใครไม่เก่งอะไรเลย ทุกคนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย การเข้าใจข้อนี้ทำให้เรายอมรับตัวเองและคนอื่นได้ง่ายขึ้น ลดการตัดสิน ลดความกดดัน บางครั้งเราก็คิดมากเกินไป คิดซับซ้อนเกินไปจนไม่กล้าทำอะไร อย่าคิดเยอะ ลองทำวันนี้ให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องของวันพรุ่งนี้ ก็ปล่อยให้เป็นของวันพรุ่งนี้ เมื่อถึงวันนั้นเราก็ค่อยจัดการมัน เพราะการกังวลเกินเหตุ ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น มีแต่จะทำให้ทุกข์ใจเปล่าๆ คำว่าช่างมัน หรือช่างแม่งมัน มันคือเครื่องมือปล่อยวางที่ดีมากในบางเรื่องบางเวลา และแน่นอนว่าในชีวิตทุกคนเคยเสียใจ แต่อย่าเสียดายจนไม่ยอมเดินต่อ ความเสียใจคือบทเรียน มันคือประสบการณ์ชีวิต มีค่าในตัวมันเอง เพราะมันทำให้เราเรียนรู้ เติบโต เข้าใจโลกและใจคนมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่ช่วยได้มากคือ ความชัดเจน ชัดเจนกับตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ เราควรรู้ว่าต้องการอะไร ทำอะไรอยู่ ทำไปทำไม เพราะชีวิตที่ดำเนินไปแบบครึ่งครึ่งกลางกลาง มักจะพาเราไปไกลจากสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ เรื่องความคาดหวังก็สำคัญ เพราะคาดหวังมากก็ผิดหวังมาก ทุกอย่างควรมีสมดุล เมื่อปรับใจได้ความเจ็บปวดก็จะน้อยลง เรายังควรยอมรับด้วยว่า อะไรที่ไม่ใช่ของเรา พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ใช่ ถ้ามันใช่ มันจะมาในเวลาที่เหมาะสม บางอย่างไม่ใช่ เพราะเวลาไม่ใช่ บางอย่างไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่ของเราเลย การปล่อยมืออาจเป็นคำตอบที่ดีที่สุด เลิกยึดติดเป็นอีกสิ่งสำคัญ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามเวลา ไม่เว้นแม้แต่จิตใจคน ยึดติดเท่าไหร่ก็เหนื่อยเท่านั้น ยิ่งเราเรียนรู้ที่จะปล่อยใจ ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เรายิ่งมีความสุขได้ง่ายขึ้น และอย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้คนเดียว หากรู้สึกเศร้า เหงา กังวล ควรหาทางปล่อยมันออกมาอย่างไม่ทำร้ายใคร อาจจะพูดกับคนที่ไว้ใจ เขียนระบาย ร้องไห้บ้างก็ได้ เพราะเก็บไว้คนเดียว มันหนักเกินไป อีกสิ่งหนึ่งที่อยากเตือนใจคือ อย่าดูถูกใคร โดยเฉพาะในวันที่เราทำได้ดี เพราะวันหนึ่ง ชีวิตอาจเล่นตลกให้เราอยู่ในจุดเดียวกันกับเขา ความอ่อนน้อมถ่อมตนจึงสำคัญเสมอ เราควรมองความผิดหวังเป็นประสบการณ์ ไม่ใช่ตราบาป ใช้เพื่อแก้ไข พัฒนา ทำให้ดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเองหรือย่ำอยู่ที่เดิม อดีตเป็นสิ่งที่กำหนดปัจจุบันได้ก็จริง แต่เราเลือกได้ว่าจะใช้ปัจจุบันกำหนดอนาคตอย่างไร อย่ารื้อฟื้นอดีตที่ไม่สวยงามเพื่อมาทำร้ายตัวเองอีก เก็บมันไว้เป็นบทเรียนหรือความทรงจำ แต่ไม่ใช่ชีวิตของเราในวันนี้ คนที่เรารักก็ควรนึกถึงเขาบ้างในวันที่เขายังอยู่ ยังพูดตอบเราได้ อย่าปล่อยให้ห่างเหินจนวันที่ต้องลาจาก ถึงจะคิดถึง เพราะความรักสำคัญในวันที่ยังอยู่ ไม่ใช่วันที่หมดโอกาสแล้ว เรื่องบั้นปลายชีวิต เราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเป็นยังไง หรือบางทีอาจไม่มีจริงด้วยซ้ำ ปลายทางชีวิตอาจสั้นกว่าที่คิด เพราะฉะนั้น การอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่สุด ทำวันนี้ให้มีความหมาย ท้ายที่สุด การมีชีวิตและลมหายใจอยู่ตอนนี้ คือของขวัญอันยิ่งใหญ่ จงใช้มันทำสิ่งดีๆ ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อคนรอบข้าง เพื่อสังคม ให้โลกนี้จดจำเราในความดี แม้ในวันที่เราไม่มีลมหายใจแล้ว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำสอนยากๆ แต่เป็นสิ่งเรียบง่ายที่เราอาจลืมมันบ่อยๆ อยากให้วันนี้เป็นการชวนกันทบทวนว่า เรายังเหลือเวลาแค่ไหน และเราจะใช้มันอย่างไร เพื่อที่วันหนึ่งข้างหน้า เราจะได้ไม่เสียใจที่เราใช้ชีวิตมาอย่างคุ้มค่า และเต็มที่ที่สุดค่ะ สวัสดีค่ะ